สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อ กดไลค์กดแชร์นะคะ คลิปจะได้กระจายนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นแนวทางลาวสามัคคีลาวกาชาดนะคะ ของวันที่ 1 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ มีใครโชคดีกันบ้างนะคะลาวสามัคคีนะคะ เข้าเด่น 1 เด่น 7 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะเข้าที่ 71 ตรงๆนะคะ ตัวที่แอดเน้นให้ค่ะ ล่างมาเบิ้ลนะคะ 00 น่าเสียดายนะคะ น่าจะมาตัวอื่นก็ได้นะคะ โอ้ ก็ยังดีนะคะ เข้าที่ 71 ตัวที่แอดเน้นให้นะคะ สายวิ่งสายรูดก็มาทั้ง 1 ทั้ง 7 เลยนะคะ ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดก็ได้กันนะคะ ส่วนลาวกาชาดหลุดไปนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ๋า เข้าแค่ วิ่งรูดนะคะ เด่น 8 วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะหลุดนะคะ มาเบิ้ลเนาะ355 นะคะ 68 นะคะ ถ้าใครนำ8ไปวิ่งไปรูดก็น่าจะได้ที่ 68 นะคะ ขอแสดงความยินดีกับสายวิ่งสายรูดเด้อ สายเจาะ แอดเจาะให้แค่ 80 84 85 81 เนาะ มา 86 นะคะ มา 68 สักงั้น มาตามต่อนะคะของวันที่ 1 นะคะ วันนี้คืนนี้ขอให้เฮงปังๆนะคะ ชอบก็จดไว้แคปไว้เด้อพี่น้องจ๋า ตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชื่นชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนได้เลยนะคะ ขอให้มาตัวที่แอดเจาะให้เน้นให้เนาะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้อย่าลืมนะคะ หยิบจับในตารางไปเป็นแนวทางได้เด้อหรือว่าระวัง 6 กลับหัวเป็น 9 9 กลับหัวเป็น 6 ด้วยนะจ๊ะ ดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ วันนี้แนวทางที่แอดให้ไปขอให้โชคดีกันทุกๆแนวทางนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า